สวัสดีครับเพื่อนผู้ปกครองทุกท่านนะครับ มีหลายผู้ปกครองหลายท่านถามถึงเกี่ยวกับโปรแกรม Visual Cert Exam ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก่อนอื่นผมได้แจ้งไปว่าเราได้มีการให้ดาวน์โหลดผ่าน Dropbox นะซึ่งเรามีลิงก์อยู่ใน Facebook ผมจะ scroll ลงไปนะครับด้านล่าง นะฮะมันจะมีลิงก์ที่ให้ดาวน์โหลด นะครับก็คือลิงก์ที่เห็นนี้คือ Dropbox ตัวนี้ ให้ผู้ปกครองทุกท่านเนี่ยไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาก่อน นะครับซึ่งก็เข้าไปดาวน์โหลด นะ ไฟล์ก็ประมาณ 13 เมกกว่าอยู่ในรูปแบบของ zip ไฟล์ ซึ่งเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปเปิดนะครับสำหรับผู้ปกครองที่ได้เป็นแผ่น CD-ROM นะครับก็สามารถที่จะไปดูได้จากแผ่นโดยตรงนะครับก็คือ ไอเนี่ยนะครับก็คือที่แผ่นนะครับ ในตัวของตัวที่ดาวน์โหลดเนี่ยถ้าเกิดแตกมาก็จะได้ตัว Visual Cert นะครับ Suite นะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนคือโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบกับโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นโปรแกรมที่ใช้ในการเล่นคือโปรแกรม Manager นะครับก็ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมา คราวนี้หลังจากที่เปิดโปรแกรมแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมนี้ก็จะไป add ข้อสอบนะที่เราต้องการอย่างเนี้ยนะครับเราจะมีข้อสอบผมมีทั้งชั้นป .5 และชั้นป .1 นะครับผมก็ add นะฮะคราวนี้ตัวข้อสอบเนี่ยเราจะหาได้จากไหนนะครับก็ต้องกลับไปที่ Facebook เหมือนเดิมนะครับ เราก็ เราจะอยู่ใน Dropbox นะครับนี่คือข้อสอบในกรณีนี้เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นข้อสอบ ถ้าเกิดไม่มีนะฮะก็เข้าไปที่ลิงก์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้เห็นชัดๆนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดซึ่งจะมีข้อสอบอยู่วัน10 12 วิชา 11 12 วิชานะฮะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับ EP เท่าไหร่แต่ก็ถ้าเกิดจะให้เด็กเรียนตามในหลักสูตรสามัญก็เหมาะสมดีนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็แตกเข้ามาสำหรับท่านผู้ปกครองที่ได้ CD-ROM เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ มีโฟลเดอร์ นะโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า exam เนี่ยนะครับ เนี่ยโฟลเดอร์ exam นะครับซึ่งสามารถที่จะไป add ในตัวโปรแกรมเมื่อกี้นี้เราเปิดในตัวของ Manager นะฮะ เราต้องการเรียนตอนนี้ผมกำลังจะติวลูกในวิชาที่ชื่อว่า Science นะฮะแต่ Science นี่จะไม่เหมือนกับที่เราใน ENNEP ผมก็ดับเบิลคลิก Science ขึ้นมานะ ในตัว Science ก็จะปรากฏอยู่ใน list ที่เห็นด้านล่างโอเคไหมครับแล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม Start ครับ สำหรับท่านผู้ปกครองที่คิดว่า ฟอนต์เป็นตัวเล็กไปนะก่อนอื่นผมก็ขอกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับไปที่ Exam ไปเลือกที่ Options ไปเลือก Text Size ให้เป็น Very Large ก่อนนะครับหลังจากนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วคลิกที่ปุ่ม Start จะเห็นว่ามันจะมีชุดคลังข้อสอบนะในวิชา Science ก็คือมีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น 2 4 6 7 นะฮะ 7 ก็เรื่องของชีวิตเราก็ไปที่ Life นะครับก็กำหนดว่าจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงหรือให้ น้องๆทำประมาณสัก 40 นาที ก็คลิกที่โอเคไป นะโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมา อย่างที่ปรากฏนี้ พอโปรแกรมเปิดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราขยายฟอนต์ได้เราขยายขนาดได้นะครับซึ่งผมปกติผมขยาย 140% นี่คือสิ่งมีชีวิตกับการดำรงชีวิตเราก็คลิกที่ Begin เพื่อเริ่มทำข้อสอบ ข้อใดต่อไปนี้เป็นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดผมเลือกเป็นอะไรครับหญ้าปลูกฟู นะเราสามารถที่จะทำข้อสอบนี้มีทั้งหมด 40 ข้อ รู้ได้ไงว่า 40 ข้อก็คือดูจากตรงนี้นะครับ 40 ข้อ เราทำแล้วเดี๋ยวมันจะเช็คผลให้นะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากรู้คำตอบตอนนี้เลยเราไปที่ show answer มันก็จะบอกว่าเราตอบถูกหรือตอบผิดนะครับซึ่งตอนนี้กำลังรอผู้ปกครองช่วยมาทำเฉลยนะฮะเพื่ออธิบายตอนนี้ผมไม่มีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกที่ปุ่ม next เราทำจนกระทั่งข้อสอบเสร็จสิ้นเราคลิกที่ปุ่ม end exam แล้วคลิกที่ปุ่ม yes ระบบก็จะไปการอะไรครับประมวลผลว่าเราทำข้อสอบถูกกี่ข้อนะส่วนของ session ผมยังไม่กำหนดถ้าเกิดกำหนด session เนี่ยมันจะบอกด้วยว่าคุณได้ในส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยนั่นเอง โอเคไหมครับทุกคนคิดว่าคงใช้กันเป็นนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ